สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผมฟิล parinya กันอีกแล้วนะครับผมและวันนี้นะครับผมจะพามาดู 6 สิ่งมหัศจรรย์ที่จะเข้ามาในเกม Doors ภาค 2 นะครับผมเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูนะครับก่อนอื่นเลยฝากกด Subscribe ไลค์แชร์กันก่อนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับผมนะและ 6 สิ่งมหัศจรรย์นี้จะเป็นอย่างไรเราไปดูกัน และสิ่งแรกนะครับที่จะเข้ามาในเกม Doors นะครับและเป็นหนึ่งสิ่งมหัศจรรย์ที่ผมคิดว่านะมันอาจจะเป็นไปได้ที่มันจะเข้ามานะคือ 1 ห้องที่เต็มไปด้วยหมอกนะครับลองคิดดูนะถ้าในเกม Doors ภาค 2 มันมีแต่หมอกไปเต็มแล้วก็มีปีศาจออกมาเป็นพวกผีออกมามันจะน่ากลัวสักแค่ไหนคิดดูนะการที่ผู้พัฒนานะครับ มีการปรับเปลี่ยนข้อมูลว่าจะมีการปรับแมปใหม่การปรับสภาพอากาศใหม่อ่ะผมคิดว่าการที่จะมีหมอกเนี่ยมันเป็นไปได้สูงมากๆเลยนะครับผมลองทุกคนคิดว่าการมีหมอกเต็มไปทั่วห้องของ Doors เนี่ยทุกคนคิดว่ามันจะเป็นยังไงการเดินทางการใช้ไฟมันคงจะเป็นอะไรที่ยากลำบากมากและถ้าเผื่อพวกสกีตอะไรเงี้ยโผล่มาเนี่ยมันคงจะทำให้เรากลัวมากแน่ๆเลยใช่ไหมล่ะหรือว่าเป็นผีตัวใหม่ที่เข้ามาที่มันจะทำให้เราตกใจกว่านี้ ทุกคนลองคิดกันไปดูนะครับผมและสิ่งมหัศจรรย์ที่2นะครับนั่นก็คือห้องที่มีน้ำห้องที่มีน้ำก็คือแบบอารมณ์ประมาณว่าเราอยู่ในห้องนะครับผมแล้วมันมีน้ำท่วมออกมา เนี่ยมันมีน้ำท่วมออกมาเนี่ยการที่ผู้พัฒนาบอกว่ามีการปรับเปลี่ยนสภาพอากาศและน้ำเขาเคยบอกเรื่องน้ำนะครับผมคิดว่าการที่จะมีห้องน้ำที่ท่วมล้นเนี่ยน่าจะเป็นไปได้มากที่สุดละ มันก็อาจเป็นไปได้นะมันอยู่ในห้องมันอยู่ในโรงพยาบาลใช่ไหมล่ะมันอยู่ในโรงพยาบาลมันอาจจะมีห้องอาบน้ำที่เต็มไปด้วยน้ำอันนี้อาจจะเป็นไปได้นะครับเดี๋ยวรอดูกันนะครับสิ่งมหัศจรรย์สิ่งที่3นะครับนั่นก็คือห้องมืดนะครับผม ห้องมืดแบบมืดสนิทเลยนะปกติที่เราเล่นในเกม Doors เนี่ยห้องมืดเนี่ยมันโคตรน่ากลัวเลยนะถ้าเราไม่มีไฟแช็กหรือว่าเทียนหรือว่าอะไรก็ตามนะในภาคใหม่ไม่รู้จะเป็นยังไงนะผมคิดว่าถ้าเกิดมันมี Night Vision ล่ะนะฮะอันนี้เป็นข้อมูลจากกัปตันแจ็คนะครับเขาบอกว่าน่าจะมีการใช้ Night Vision ในเกม Doors ภาค 2เว้ยแต่ผมคิดว่าไอ้ Night Vision อะถ้าจะมาใช้นะมันอาจจะใช้ได้แค่ประมาณสักแบบเห็นกัปตันแจ็คเขาบอกว่าน่าจะใช้ได้ประมาณ60วินะครับในการใช้ในห้องนั้นแสดงว่าห้องนั้นอ่ะมันต้องกว้างมากๆเลยถ้าใช้ได้แค่60วินะหรือไม่ก็อาจจะต้องทำการหาพวกกุญแจเพื่อที่จะไปเปิดประตูต่อไปอ่ะทุกคนใช่ไหม ปกติเวลามันจะมีช่วงผ่านห้องอ่ะทุกคนจะต้องตามหาล่ากุญแจใช่ไหมมันจะมีหลายห้องให้เราเข้าไปหาผมคิดว่าถ้าห้องมืดนั้นมันอยู่ในห้องที่มันห้องใหญ่มากอ่ะแล้วการที่ใช้ Night Vision มันก็อาจจะมีผลต่อการที่ต้องใช้ Night Vision ประมาณนั้นแหละ ผมคิดว่าเป็นไปได้นะครับผมอย่างที่4นะครับนั่นก็คือกุญแจนะครับที่มีหลายแบบนะฮะในการเปิดประตูแต่ละห้องแต่ละห้องแต่ละห้องหรือไม่ก็อาจจะเป็นกุญแจที่สามารถเปิดได้หลายๆห้องทุกคนคิดว่ายังไงนะครับอันนี้เป็นข้อมูลที่กัปตันแจ็คเขาว่ามาอีกทีเหมือนกันนะครับว่าการที่อาจจะมีประตูนะครับเป็น multi ประตูนะครับผมปกติที่เราเห็นใน trailer ใช่ไหมมันจะเห็นเป็นกุญแจที่เป็นหัวกะโหลกในการเปิดประตู อันนี้อาจจะเป็น multi กุญแจที่อาจจะแยกส่วนแตกออกมาอะไรอย่างนี้ เพื่อที่เราจะนำไปเปิดประตูนะครับผมหรือว่ามันอาจจะเป็นมีกุญแจปกติเราจะใช้เป็นกุญแจแต่ละห้องแต่ละห้องไปเพื่อเปิดใช่ไหมอันนี้อาจจะมีกุญแจที่สามารถเปิดได้หลาย ๆ ห้องก็เป็นไปได้นะครับ หรือว่าทำการซ่อนเอาไว้ในห้องใดห้องหนึ่งนะครับผมนะสิ่งมหัศจรรย์อย่างที่ 5 นะครับ นั่นคือห้องหลอกตานะครับ เป็นประตูหลอกตาเห็น ผู้คนจะเห็นในภาคหนึ่งนะมันจะมีประตูหลายห้องที่มันอยู่ห้องผ่านใช่ไหมแต่ว่ามันจะถูกกั้นเอาไว้ใช่ไหมทุกคน กั้นเอาไว้หรือว่ามีการแตกหักอยู่ในนั้น ผมคิดว่าในนั้นอ่ะมันอาจจะทำเป็นหลาย ๆ ห้องขึ้นมานะครับ เพื่อให้เราเข้าไปแล้วมันจะมีอีกหลายทาง เพื่อที่จะให้เรานะครับไปใน mission ต่อไปหรือว่าในห้องต่อไป อาจจะเป็นทางตัน หรืออาจจะเป็นทางที่ไปเจอพวกปีศาจหรือเป็นอีกทางหนึ่งที่จะพาเราไปต่อนะครับผม อันเนี้ยอาจจะมีความเป็นไปได้ที่ผู้พัฒนานะครับจะทำออกมานะครับผม และอย่างที่ 6 นะครับ จะมีชั้น floor 2 หรือว่าชั้น 2 ของ Doors ปกติเราจะลงไปข้างล่างใช่ไหมล่ะ ลงไปข้างคือขึ้นข้างบน แต่ว่าขึ้นข้างบนปกติเราก็จะเดินเป็นทางเส้นตรงกันเป็นปกติแล้วใช่ไหมล่ะ แต่อันเนี้ยผมคิดว่าอาจจะมีการแบบให้ขึ้นบันไดขึ้นอะไรแบบพวกนี้นะครับ เพื่อที่เราจะเข้าเพื่อผ่านด่านนะครับผม อันนี้อาจจะเป็นไปได้นะครับผมนะทุกคนคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างนะก็ฝากคอมเมนต์กันมาด้วยนะครับผมนะ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมนะ จะได้ทำคลิปต่อไปกัน และวันนี้ก็ขอฝากไว้กันแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ